เดี๋ยวฉันออกไปแล้วก็ออกบางนา
เอา
ไปไหนอ่ะ เราทำมาเล่นอีก
บ๊ายบายค่ะ
ลุงสวยมาก อุ้ย
โอ้ย
ถอดเสื้อตัวนอกออกเลย
ร้อนเปล่า
อากาศมันร้อน
ฝนตก
โหรูดซิปเลย
ได้ยิน ไม่ได้ยินตอบได้ไง
ไม่ได้ยิน
หันมานี้หน่อยพี่ลูก ลูกชายคนหล่อ
เอาเอาไม้ดีกว่าไหม
ใช่อุตส่าห์ท่องเลยไอ้ ท่องนั้นอ่ะ ให้ผู้ผิดปั๊บเลย
อย่านะอย่านะ
พูดตรงๆพูดตรงๆร้านปิดไปยัง
ถอด
เออ เหมือนเสื้อกล้ามจะสวย
เสื้อกล้ามจะสวยอ่ะ
หมดแรงในพี่สองงานแล้วเนี่ย
ใช่ พี่ก็ส่งงานไง
เราก็หมด
ฉันก็สองงาน
เราก็สองงาน
แต่ฉันเข้าไม่ถึง แต่งานที่แล้วหลอกอะตอนนี้นะคะ จริง งานที่นู่นหลอกกับตรงนี้เยอะแต่แม่ไม่ได้ถ่ายรูป
แล้วเนี่ย ไม่ตกแล้วก็ได้
ไม่ได้ยิน
spoil จนจะจบเรื่องแล้ว
ตอนขากลับเนี่ยอะไร
จะให้ spoil หนังอีกเหรอ
ใช่
เออ
เอาบทมาอ่านเดี๋ยวส่งบทไปให้อ่านเลย แค่เล่านี้ฮะ คือ ไม่ได้อ่าน
ตอบแบบคนดี
มันแน่อยู่แล้ว
จิบ
ใช่เป็นคนเป็นเป็นบาทหลวงที่มาช่วยปราบปีศาจ
คาถาไหม
คอนคอน
คาถา
ลำดาบ บาทหลวงไม่ลำดาบ
เจเป็นคนดีเปล่าเป็นคนดีเปล่า
คือคือคือ
พี่กู
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก อ๋อ ผมเห็นเขาดูเห็นมีเนี่ยเขาบอกว่า
เออมีน
หมอเหยาเขาแบบลำดาบ
เออ
คือแบบเซิร์งอะไรเงี้ยคือ
เอาไม่ใช่
คือมีนคือมีนมีนมีนครับมีนมีนวีรวิทย์ใช่ไหม
อ๋อมีน
พีรวิทย์
ใช่สุดหล่อสุดหล่อมีนนะมีนคือพระเอกใช่
อุ้ยตายไม่ตาย
คืออ่ะพูดอะไรลืมเลยอ่าคือมีนเป็นหมอเหยาแต่ว่าคือหมอเหยาเนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นหมอแบบพื้นถิ่นนะเหมือนเป็นความเชื่อของชาวบ้านอะไรเงี้ยที่แบบว่ารักษานู่นรักษานี่อะไรได้แบบเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นดูวัดดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปถามไถ่อะไรได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าพื้นถิ่นเขา
เออ พี่ไม่ดูแล้วนะพี่ไม่ดูแล้วเพราะว่าจบเรื่องหมดแล้วไงเออ
ไม่ดู
spoil ซะขนาดนี้
spoil จบเรื่องแล้วพี่ไม่ดูแล้วแหละ
ไม่ต้องดูแหละ
เล่าแค่ตัวละครเอง
อ๋อ
หนังเขายาวเป็นชั่วโมงแหมเล่าไปสองนาทีดูทั้งเรื่องแล้วมั้งท้อว่ะคอมเมนต์ก็มาจัง spoil หนังหน่อย
กี่นาทีกี่นาที
เจมออกเยอะไหม
ครับ
ออกเยอะไหม
เอากี่นาที
ชีวิตน้อง
สอง
พระเอกรับเชิญ
พี่ปอบ
มีแค่ฉากนั้นแหละที่ออกเยอะไป
อ๋อ
อ๋อมีฉากหนึ่งคือฉากรับโทรศัพท์
อ๋อโอเค
พอรับโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ไปที่นั่นเสร็จปุ๊บจบแล้วหมด
ไม่พี่จะได้ตั้งใจดูไงเออพี่จะได้ตั้งใจดู
แต่ช่วยตั้งใจดูหน่อยเผื่อเผื่อผมมาน้อย
เออกลัวแบบพี่กระพริบตาปุ๊บจบเลยอ่ะเออเจมหายพอดีแต่พี่ไป
เจมหาย
เราต้องไปดูไหมเนี่ย
ดูซองแดงอ่ะเออ
กระพริบตาทีเดียวหายเลย
เออต้องนั่งตั้งหน้าตั้งตาดูแล้วแหละ
แต่แม่บอกจริงๆนะแม่ดูแต่ละครหนังไม่ดูไม่ดูไม่เป็น
ไปไปมายังไงเขาโทรมาบอกว่าไปไหมบอกว่าได้ครับพี่เขาถามว่าแบบว่าเออแบบว่ามันเป็นรับเชิญนะอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเออเอองั้นช่วยมาแบบรับเชิญหน่อยได้ไหมผมก็ถามว่าแบบค่าตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เรื่องนี้เรื่องสำคัญ
พี่เหลือสัก พี่เหลือสักยี่สิบวิได้ไหมอะไรเงี้ยเขาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นก็ขอลดอีกหน่อยนึงเขาบอกว่าขอเห็นหน้าสิบวิแล้วเห็นแข้งอีกสิบวิตัวเป็นยี่สิบก็กลายเป็นพอต่อมาแล้วก็เหลือครึ่งราคาก็ขึ้นมาถ่ายออกไปโดนด่าอีกชีวิตครับอ๋อยี่สิบถึงป่ะผมผมออกถึงยี่สิบวิป่ะ
สิบ
สิบวิเหรอคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือผมอ่ะคือผมมาไปจ่ายเงินให้เขา
เออ อ๋อ
ผมอยากไปเล่นแบบ
ขอเล่นหน่อย
ใช่คือผมว่าอยากไปเล่นเขาบอกว่าเออพี่ผมอยากไปเล่นกับพี่มากเลยแบบว่าผมออกหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้ให้ซื้อเป็นวินาทีแล้วแล้ว
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
มีเงินแค่นั้นน่าสงสารนะ
ไม่ไอช่วงนั้นเงินละครนี่ยังไม่ออกไงใช่เพราะถ่ายอยู่ก็เลยยังไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออไม่มีเงินแล้วก็เหลือแค่นั้นเขาก็เลยออกแค่นั้นแหละ
หารายได้พิเศษ
อุ๊ย ไม่น่าใช่นะ น่าจะของดี ออกนิดเดียวเก็บไว้ดู
ยอมยอมยอม
ครับพี่ ดีดีดี
เมื่อคืนยังเมื่อคืนยัง
วันนี้แจกแพ็กเกจ
เมื่อคืนยังแจกยังอยู่อยู่เลย
ขอบคุณนะคะ
ของหมอลี
ของหมอฤทธิ์แจกแพ็กเกจไหมเหรอ
ไม่รู้ครับ
คนละงานแล้วครับ
คนละงาน
ไม่รู้ครับคนละอะไรอ่ะ ไอ้เขาแจกเขายังเหลืออยู่ปะ เมจิบัลแกเรีย
มี
ฮะ
เจมอยากกินเหรอ
มันมีเหลือไหม นี่เขายังแจกอยู่ปะเมจิบัลแกเรีย
แจกนี่ไงในกระเป๋าเนี่ย
หิวเหรอ
หิวเหรอ
เอาให้
เขาจะมาแจกเรา เรียกอีแจมตรงนี้
กินไม่ได้นะ
ของจริงของจริง มันของจริง
กินจริงเปล่า
ไม่มีช้อนนะพี่
มี
มี
ไม่ต้องใช้ อร่อยจริงๆ อันนี้รสเนี้ยอร่อย อร่อยจริง
ทำไงอะพี่
มะพร้าว
ผมเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นสิบสิบปี
เออ
จะถูกปลดเพราะไอ้นี่แหละ
เออ
ผมครับพี่
ฉันก็ต้องเอาช้อนให้เธออีก
อ้าว ไหนว่ากินเป็นร้อยถ้วยแล้วไง
หิวข้าวครับ
โอ้ย น่าสงสารเนาะ
วิ่งสองงานไม่ได้กินข้าว
สาร
อยู่บนรถนี่ก็ส่งมา
หลับครับ ตื่นมาถึงเลย
เนื้อส้ม
ลูกค้ารักเลย
เย็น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 
อ่าทำทำเสียงสองก่อนทำเสียงสองก่อน
เจมส์ตักแล้วแล้วให้เห็นส้มด้วยนะ
นั่นไง
มานี่มา มานี่มานี่
โอ้ย โอ้ย
เจมเอาทีละช้อนทีละช้อน
อ่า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 
อันที่ด้านหันมาฟัง
present ด้วยค่ะ มันอร่อยแบบไหนทำหน้า
โอ้ย
โชว์โชว์ชั้นส้มด้วย
อร่อยจริง
ชมคำแรกคำที่สองแล้ว
เจอส้มยัง
เดี๋ยว
เจอส้มหรือยังลูก เหมือนไม่เจอส้ม
มันยังไงมันยังไง โอ้ยดีไหมมันดีไหมเล่าหน่อย
มันหิวมันหิว
หิวจริง
อันนี้หิวจริงอ่ะ
หิวจริง
อันนี้หิวจริง
หิวจริงหิวจริง
เมื่อกี้ยังไม่ได้กินกับเราอ่ะ
โอ้ลูก
ไม่ใช่เธอยังไม่ได้กินนี่มาแจกฉันกินแล้วไงอร่อยใช่ไหม ส้ม
โถลูก
อร่อยใช่ไหม ไม่ฉันจะพูดแจกหมอพรุ่งนี้
อันนี้หิวจริง
จะหมดแล้วเจอส้มหรือยัง
จะไปซื้อใหม่เถอะ
หาส้ม
ไหนส้มอ่ะเจมส์
ฉันจะไปแจกหมอ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอ
เจมส์
อยู่ข้างล่าง
ยังไม่ถึงเหรอ
จะหมดถ้วยแล้วมั้งน่ะ
อร่อยใช่ไหม
อยู่ข้างล่างจะหมดถ้วยแล้ว
หิวจริงอ่ะ
พอดีอะเขาไม่ต้องกลับบ้าน
เออ
รถติด
อุ้ย
ถ่ายรูปกันดีกว่าแล้วกลับบ้าน
อุ้ย ฮะ
ฮะ
ถ่ายรูปกันไหมครับ
ถ่าย
ทายค่ะ
ดูหมดแรง วันวันเดี๋ยวขอเสริม
ซับหน้ากันนะ
ความรักที่
เออเอาอีกทีอีกที
ใจลำบากยังไง
เจเอาเพลงเร็ว
พิสูจน์
เออเอาเพลงแบบเนี้ยทุกงานเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
หมดแรง
เอาอีก
อ๋อแล้วเพลงใหม่เหรอ
ฟังทำไม
ให้ spoil เลยไหม
เออ จะได้ไปฝึกร้อง
เออ
รู้แล้วว่าแน่ไหน
นี่ไหน
เพลงอะไรจะได้
เออแน่ไหน
ฮะ ใช่
จะได้ช่วยจะได้ช่วย
ช่วยท่องเนื้อแล้วกันนะครับ spoil spoil เลยแล้วกันนะ ไปฟังกันเพราะเพราะมาก
อืม
เพลงอะไร
ไม่ได้ยิน
เพลงรัก
ไม่ได้ยิน
ประมาณนี้ฮะเพลงอะไร
ไม่ได้ยิ
ไม่ได้ยิน
น
เพลงรักอ่ะ
งั้นไปฟังไปที่นู่นเลยแล้วกัน
เพลงรักอ่ะ เพลงอะไรนะ
เดี๋ยวไปฟังวันที่สามสิบฮะ
เข้าได้เหรอ
ทำไมอ่ะเขาไม่เข้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
วายไม่เข้าแล้วเนี่ย
ไม่มีใครไป
เหมือนวันนี้
เออ
ไม่มีคนไปนะ
เออ ไม่มีคนไปนะเออเอาสิ
อ้าวว้ายไม่ได้เข้าไม่มีคนไป
เหมือนวันนี้เขาไม่ให้เข้า
เอา
นะจ๊ะ
อ่ะอืม
สิ
วาย
วาย
วายดีใจ
วาย
วายดีใจไม่ต้องไป
วายวายวาย
วายดีใจไม่ต้องไป
วันศุกร์ด้วยวันศุกร์
มาแลกกัน
สบายแล้วสบายแล้ว
สิ้นเดือนสบายแล้ว
โอ้ยสบายแล้วนอน
เออ
เออ
มันคืองานอะไรนะครับ
เดี๋ยวคืนวันลาแล้ว
เมจิบัลแกเรีย
เมจิ
เมจิ
เมจิบัลแกเรีย
บัลแกเรีย
บัลแกเรีย
น่าจะครบรอบสิบสอง สิบสองหรือสิบสาม
ถามดิว่าเขาให้เราเข้าเปล่า
เออ
ไม่รู้ครับ
ฮอไงฮอ
อ๋อคนภายในเข้าวายไม่ได้ดูแล้วอ่ะ
เห็นตอน
วายวายไม่ได้เข้าวายวาย
เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ข้างบนอ่ะเออ
วาย ใช่ป่ะครับ
เลิกงานกลับบ้าน
ไม่รู้เลยอะ
เลิกงานกลับบ้าน
ยังไม่รู้เลยว่ายังไงอ่ะ
หกห้าโมงเย็น
ทำไมอ่ะ
กว่าจะถึงบ้านสอง
ถ่ายรูปตรงไหนครับพี่
นี่
ตรงนี้แหละครับน้องได้ครับ
ผมนั่งนี่ได้ป่ะ นั่งนี่ได้ป่ะ
ได้ครับ
ถ่ายรูปกันไหมครับ
ถ่าย รูปคู่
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 รูปเดียวเหรอรูปคู่เหรอ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง
รูปคู่
อย่า
รูปคู่หรือรูปหมู่
น้องยังไม่ไม่รู้
รูปคู่
รูปคู่
ลูกคู่สิพูดขนาดนี้ก็ต้อง
เออ
เอาไปเปิด
ไปเปิดใครลุก
เข้าไป
โอ้ยน่ารัก
ลุกเลยค่ะ
มา
โอ้โห
เซลฟี่เลยใช้กล้อง
หาเลยทีเนี้ย นี่ไง
ทำไมมันแดงวะ
สองงานนะเย็น ทำหน้าก่อนนะ
ถนนเหรอหรือบ้านเลย อ่ะแล้วมันตรงไหนของบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ออกทางนู้น ออก ออกทางนู้นเข้าทางนู้น
Come on baby
มันส้มมาก
ไฟมันเหลืองมาก
กล้องป้าหรือกล้องแป้ง
ต้องปิดไฟมันถึงจะไม่เหลือง
กล้องป้าหรือกล้องแป้งกล้องป้าก็
สามสี่ปะวะ
ไม่ไม่แดงแจ๋เลย
วันนั้นวันกล้องใหญ่เล็กไม่เอา
นี่แล้วก็เริ่ม
ไม่มี
แล้วเดี๋ยวมันก็พาไปหนึ่งชั่วโมงสองนาที
มันเข้ายากอ่ะ นั่งไง ปิดที่พี่จอยค่ะ
นะ
เราไปแถวกันก่อน
ต่อแถวไหม
อ่ะไปเลยค่ะ
ครับขึ้นไปเลยค่ะ
ต่อแถวมาเข้าทางไหน
สองสามอ่ะไป
สลับกันก็ได้
เข้าทางนี้ออกทางนู้นไหม จะได้เป็นทางเดียว
ใช่
เข้าทางนี้นะคะ
ถ่ายด้วยนะ
ก็เดี๋ยววนวน
โอ้
จะได้ ไม่วุ่นวายตรงข้างหน้า
ถ่ายให้แม่หน่อยนะ อ่าอ่าค่ะ
เออไม่ เออเนี่ยไฟไฟต้องสีนี้
ถ่ายหนูเหรอ ไม่ไม่ป้าก็เอาของป้า
ไฟต้องสีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้สีเหลือง
หาหวีก่อนหาหวีก่อนหน้ามาแตก
ป้าก็เอาของป้าเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้
ไม่สวย
หาหวีก่อนหน้ามาแตก
โอเคไหม อ่ะ
เอาอะไรมาให้พี่ครับหนึ่ง
เออ
มาโชว์เฉยๆก็คือทำป้ายไฟมาโชว์เฉยๆ
โอ้ยน่ารัก
น้องมีทาง
พอแม่ถ่ายก่อนนะแม่จะแม่จะได้กลับ โอเคถือถือถือไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
มึงก็อยากจะลุกเหมือนกัน อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เอาละ
เอาอ๋อเรา เราอยาก เอากล้องใครกล้องป้า
นี่
กล้องป้าไง
เนี่ยสีสีอันเนี้ยสวย
ทางนี้เข้าทางนี้
สีเมื่อกี้ อืมไป เอาลุก เดี๋ยวให้แหม่ม
ขอ
โอ้โหปอน
ถ่ายคลิป
คุณแหม่มลุกก็
หนูขอถ่ายรูปเขาไม่ให้ยกของหนัก
เออยกได้แล้วมันหลายเดือนแล้ว
เอาลุก คุณแหม่มไป แหม่มไปไปสิ
เข้าทางนี้ออกทางนู้นค่ะ
เข้าทางไหน
เข้าทางนี้เข้าทางนี้ค่ะ เข้าฝั่งนี้ค่ะ เข้าฝั่งนี้
อ่าโอเค เอาไป แถวนี้ก่อน
โอ้ยนั่งอีกแล้วกลัวว่ะ อ้วน อ้วน
หนูแหม่มเป็นไรวะ หนูแหม่มรถอยู่ตรงไหนลูก เอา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 ไปเสร็จไปเอาใช่ไหมลูก
อยู่ด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ มีคันเดียวที่เยอะๆอ่ะ
ไหนอะอยู่ด้านนู้นเหรอ
มีคันเดียวที่เยอะๆอ่ะ ให้ช่วยไหม ไหวไหมมามาช่วยช่วย
ไป
วันหลังก็รับงานเดียวนะ
เราก็ไม่มีแล้ว
แอม มันอายุขนาดนี้แล้วทั้งทั้งทั้งเธอทั้งเราอ่ะ
เต้นแล้วหมดพลังแล้ว เราแบบพี่นุ้ยอ่ะ
นอนเยอะนอนเยอะ
หมอฤทธิ์เหรอ
ครับ กำลังขอซื้อวุฒิเขาอยู่
โอ้
เขาเยอะมากแต่ดูทรงเขาไม่ต้องการ ผมเป็นตั้งแต่สตาร์ทหนึ่งแล้ว
โอ้โหกี่ขวบกี่ขวบ
ใครใครได้ใครได้
กี่ขวบ
ข่มกันเหรอวะ
ตามนี้ใครได้ใคร
ใครเป็นแชมป์
ใครตอบไม่ได้
พี่เบิร์ดธงชัย
โอ้ย อย่างมั่ว
ฉีกป่ะ
ไม่จริง
ฉีกดีฉีกดีฉีกดี
ขิงตอบมั่ว
พี่ครับพี่ขอบคุณครับพี่
พี่เบิร์ดอายุเท่าพ่อพี่นะ
ครับ ครับ
มันยัง
เออพี่พูดเนี่ย
เราเอาเรื่องแล้วตอนนี้
พี่พูดเลยบอกว่าให้เจมเปลี่ยน
มึง
ได้
เดินไปเพื่อนมันเพื่อนตีมัน
กูกูไม่เกี่ยวนะ
เออกูไม่เกี่ยวเรื่องนี้
หารนะเรื่องนี้กูไม่หารเหมือนค่าแท็กซี่นะ
ไม่หาร อะไร ค่าค่าแท็กซี่เราหารกันได้แต่อันนี้เราไม่หาร
ไม่หารเหมือนค่าแท็กซี่นะเรื่องเนี้ย
เออเรื่องนี้ ทำไมคนถ่ายยากจังว่ามึง เขาถ่ายกล้องนะ หนาว ห้าเดือนไหน
เป็นอย่างนี้ครับ Gen Gen C ครับ ถ้าลงก็ crop เอาครับ
โอ้ย
adjust เอาตอนลง
เราเจนอะไร
ถ้าไม่ชอบใน photo ก็ crop ได้เลย
จ้า
crop ผมออกอะไรก็จะมาถ่ายด้วยกัน สวัสดีครับ ครับ อุ้ยจริงด้วยสวัสดีครับ ได้ครับ
มึงทำไมหลังๆมันเริ่ม
ได้
มันวันแปดได้
เราต้องต่อใครวะ
เราต้องปาดหน้าพี่จอย
ครับ
เราปาดหน้าพี่จอยไง
เดี๋ยวเราค่อย
ก็คือเราปาดหน้าพี่จอยไง ก็คือพี่ก่อนพี่จอยแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ชาววัยรุ่นปวดหลัง
ฮะ
เสียงสอง
เสียง
ถ้าเป็นเราอ่ะ
นี่นี่ไม่รู้ใครสามคนนะบอกไม่มาไม่มาไม่มา
เสียง เออ
เอออย่าให้กู
ก็เจบอกไม่มา เจบอกว่าไปเถอะ
คนเรานะ
เจบอกไปเถอะก็เจมาบอกว่า
Happy birthday Happy
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ ขอให้เดินทาง
แต่พีคเลยเมื่อกี้ที่ที่คลิปไม่ขึ้นนะ
ขอให้
เกือบและ ลองลบอันอื่นก่อน
กดบัตรนู้นได้ได้
กดบัตรกันได้นะครับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สาม วันที่สิบสามอะไรนะ สามวันอ่ะสามวันอ่ะ ถ้าผมดูเขาประกาศรางวัลเนี่ยวันไหนรางวัล
เอาเราก็ถ่าย TikTok เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่พูดวันวันไม่ทำอะไรหรอกคนที่ไม่ว่างก็ถ่าย TikTok เดียว ก็ขอให้กดบัตรกันได้นะครับ
พี่แอร์บอกให้พักก่อนเลยนะ
ครับ
พี่แอร์บอกให้พักก่อนนะ
อยากก็เติมอีกสักหน่อยนี่
พี่แอนจะเป็น top spender นะ
ปาวานรัวๆเลยทีเนี้ย
เติมเยอะทำอะไรได้บ้างนี่บอกไปเลย
เติมเยอะแล้วได้อะไร
เออเติมเยอะเราได้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่แอร์เติมอีก
พี่แล้วพี่นิวได้อะไรบ้างครับ
พี่แอร์ไปไกลกว่า
ไม่มันมี มันมีนอกจากประวาน
พี่แอร์ไปไกลกว่าปาวานแล้วนะ พี่แอร์ under the sea ให้มัน under the sea
แย่แล้ว
แย่แล้ว
ไป
บ๊ายบายนะครับทุกคน
ค่ะ อุ้ยขอโทษขอโทษ
อะไรวะไม่ใช่ กลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนเดินทางดีๆนะครับรถติดนิดหน่อยก็อย่าเพิ่งท้อนะฮะ ค่าล้อค่ารถยังมีครับ เอ่อครับ
เฮ้ยเอ้า
เออกำลังจะ
ของ
รถก็ไม่มี
นะ
เปิด คิว อาร์ code ดิ เปิด คิว อาร์ code ได้เลยให้ยื่นให้เลยได้ไหม
ได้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 เดี๋ยวส่งให้นะคะพี่ปุ๋ย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องเขาบอกว่าเขาจะเก็บตู้เย็นแล้ว
เออ